ผมมีเพจเติมเกม FIFA MOBILE มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผม เจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ เจน้ำการค้านะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA MOBILE อีกเช่นเคยนะครับ ก็ต่อเนื่องการรีวิวนะครับผม จากคลิปที่แล้วรีวิวฮาแลนด์ไปนะกองหน้านะครับผม ทีนี้มารีวิวตัวเกมรับกันบ้างดีกว่านะครับผม นั่นก็คือตัวอะไรทุกคน นั่นก็คือ VIEIRA นะครับผม ก็ในคลิปนี้นะก็จะได้เห็นนะครับว่า VIEIRA เป็นยังไงบ้างนะสำหรับความรู้สึกของผมนะครับผม ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะการรีวิวนักเตะนะครับผมฮาแลนด์นะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกัน ก็ฝากกลับไปดูกันด้วยนะครับผม ยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมสำหรับ VIEIRA นะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเผื่อใครตัดสินใจอยู่นะว่าจะซื้อ ซี ดี เอ็ม ตัวไหนดีนะครับ ก็ลองมาฟังกันดูได้นะครับผม ก็ขอเริ่มกันที่ราคาเลยนะครับผม VIEIRA เนี่ยมันเป็น Prime icon เนาะ ซึ่งราคาตอนนี้นะจะบอกว่าถูกก็ได้เลยนะผมว่าเพราะว่า หนึ่งร้อยสิบ เนี่ย ราคาลงต่ำสุดอะถ้าเทียบกับคันโตนาเนาะคันโตนามันอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านนะครับผม แต่ VIEIRA ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบ ต้นๆนะครับผมถึง หกสิบห้า ล้านเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยนะว่าราคามันถูกมากเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ Prime icon หนึ่งร้อยสิบ นะครับผม ผมแนะนำนะว่าถ้าใครอยากจะซื้อก็รีบซื้อก็ได้นะ ซื้อได้เลยอ่ะเออง่ายๆคือซื้อได้เลย เพราะว่าผมว่าเดี๋ยวมันเอาออกเนี่ย VIEIRA เนี่ยเดี๋ยวมันก็ไม่ไม่มีให้สุ่มแล้วนะ เหมือนกับบัลลักนะครับผม คือตอนบัลลักมันไม่มีให้สุ่มปุ๊บราคาขึ้นปั๊บทันทีเลยเนาะ ซึ่งผมคิดว่า VIEIRA ก็น่าจะเหมือนกันนะ เอออาจจะขึ้นไม่ไม่มากเท่าบัลลักหรอก เพราะว่า ซี ดี เอ็ม ตัวมันราคาไม่ได้แพงมากนะ ตำแหน่งนี้ปกติแล้วนะครับผม ถ้ามองแค่เรื่องราคาอะไรเงี้ย ผมว่ามันคุ้มแล้วนะที่จะซื้อนะครับ มันค่อนข้างจะถูกครับ เอาโอเคเดี๋ยว ถ้าเรื่องราคาก็ประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องการเล่นความรู้สึกตอนเล่นเป็นยังไงก็มาลองฟังกันดีกว่านะผม ก็เดี๋ยวเริ่มมาด้วยข้อดีข้อเสียนะครับผมของ VIEIRA นะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวเริ่มที่ข้อดีก่อนนะครับผม ข้อดีของ VIEIRA เลยนะที่ผมมองว่าน่าจะเป็นจุดเด่นเลยนะ ก็คือเกมรับนะครับผม เกมรับเนี่ย VIEIRA เนี่ยทำได้ดีทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเบียดปะทะ การสกัดบอล การสไลด์นะครับผม หรือจะบังทางตอนเขายิงหรืออะไรก็ตามนะ ช่วยสกัดลูกโหม่งอะไรเงี้ย ตอนเตะมุมตอนอะไร ก็ทำได้ดีทุกอย่างเลยนะ ในเกมรับนะผม ตอนจังหวะเข้าปะทะนี่ก็โคตรสะใจเลยนะ มันชนโคตรดีเลยนะ แล้วก็ไม่ค่อยฟาวด้วยนะ VIEIRA นี่ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมมันชนไม่ค่อยฟาววะ เท่าที่ผมสังเกตดูเนาะ ก็ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะ แต่ของผมเป็นนะ เออ มันฟาวค่อนข้างยากนะครับผม คือเสียฟาวอะยากอะง่ายๆนะครับ แถมลูกล่ามของ VIEIRA นี่ยังดีอีกต่างหากนะ สูงตั้งร้อยเก้าสิบกว่าเลยนะครับผม ก็คือแบบอย่างกับเสาไฟฟ้าเลยนะ โคตรสูงเลยนะครับผม แถมตัวใหญ่แข็งหนาอีกต่างหาก สมดุลก็ดีนะ เออ คือในเรื่องเกมรับนี่คือหายห่วงเลยนะครับผม ถ้าเอาไปชนกับตัวแข็งๆอะไรเงี้ยผมว่า VIEIRA เนี่ยตอนนี้น่าจะที่สุดแล้วใน ซี ดี เอ็ม นะสำหรับเกมรับนะครับผม แล้ว VIEIRA เนี่ยไม่ใช่ตัวที่ว่าเป็น ซี ดี เอ็ม แล้วจะเชื่องช้านะ ไม่ใช่นะ ความเร็วที่ให้มานี่ก็เยอะพอสมควรเลยนะครับผม อย่างน้อย speed ต้นอ่ะดีโคตรๆเลยนะ เออ แล้วความเร็วไปก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ เมื่อเทียบกับ ซี ดี เอ็ม ตัวอื่น น่าจะเป็น ซี ดี เอ็ม ที่วิ่งเร็วที่สุดในเกมแล้ว เออ ถ้าเทียบกันนะครับผม เพราะว่าตัวอื่นมันช้ากว่านี้หมดเลยอ่ะ อย่างไรกาดก็ช้ากว่าตัวนี้ อย่างอะไรอ่ะ อามาบัต อลองโซ กัตตูโซเงี้ย ก็ช้ากว่าตัวนี้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เร็วที่สุดแล้ว ผมว่านะ ใน ซี ดี เอ็ม นะครับผม หรือแม้แต่เทียบกับเปอร์ตีก็เช่นกันนะ ไอเปอร์ตีร้อยสิบ icon event นะครับ ตัวนี้ก็เร็วกว่านะ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการส่งนะครับผม การเปิดบอลอะไรเงี้ย การส่งใกล้ส่งไกลก็ดีเหมือนกันนะ ตัวนี้จ่ายบอลโคตรดีนะ ง่ายๆ ก็เป็นตัวหนึ่งอะที่จ่ายบอลดีพอสมควรเลยสำหรับ ตัว ซี ดี เอ็ม นะครับผม แล้วก็นอกจาก การมีประโยชน์เกี่ยวกับเกมรับแล้วนะ เกมบุกก็มีประโยชน์ด้วยนะตัวนี้ มันจะเติมขึ้นมาหม่งได้ดีเลยครับ เพราะว่ามันรูปร่างดีเนาะ สูงใหญ่ แล้วก็มี power header ด้วยนะ เป็นพลังแฝงนะครับผม ทำให้ในบางจังหวะเนี่ย มันจะเติมขึ้นมาหม่ง ช่วยกับกองหลังกองหน้าในการหม่งทำประตูได้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องการจบสกอร์ด้วยเท้าเนี่ย ผมว่าอย่าไปหวังมันมากเลยว่ะ ถามว่าได้ไหมได้แหละ แต่ก็ต้องเท้าขวานะ ถ้าเท้าซ้ายก็น่าจะหลุดกรอบบ่อยแหละ เพราะว่ามันเท้าซ้ายแค่สามนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อเสียเลย อ่ะ เข้าเรื่องข้อเสียเลยแล้วกัน ก็อย่างแรกก็เรื่องเท้าเลยนะครับผม เท้าซ้ายมันไม่ดีนะครับ ก็ระวังเรื่องเท้ามันนิดนึงแล้วกัน อย่าเอาไปยิงด้วยเท้าซ้ายนะครับ แล้วก็การจ่ายบอลก็เหมือนกันนะ บางทีถ้าจ่ายบอลด้วยเท้าซ้ายก็มีเสียบ้างนะครับผม แต่จริงๆก็ไม่บ่อยนะ เออ ผมสังเกตส่วนใหญ่มันจะพยายามจ่ายบอลด้วยขวาซะมากกว่า ผมไม่ค่อยเห็นมันจ่ายด้วยซ้ายสักเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่องลูกยิงอ่ะ มันมีบ้างแหละอยู่ที่จังหวะ ถ้าเข้าซ้ายบางทีมันก็ยิงอยู่เหมือนกัน นอกจากข้อเสียเรื่องเท้าแล้วครับ ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องดาวนะผมว่า ดาวมันให้มาไม่เยอะนะ ให้มาแค่สามดาวเอง ผมว่า ในบางจังหวะเนาะ ถ้าเอาไปเทียบกับตัวสี่ดาว ยังไงตัวสามดาวมันก็เล่นยากกว่าอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจึงขาดความคล่องตัวในการเล่นท่าสี่ดาวนะ แต่ถามว่าถ้ามันเล่นท่าสามดาวสองดาวหนึ่งดาวเงี้ย มันเล่นได้คล่องเลยนะ เออเลี้ยงได้เร็วเลยนะครับผม เอาจริงๆแล้ว แต่แค่ไม่มีท่าสี่ดาวให้มันเล่น มันไม่สามารถเล่นได้แค่นั้นเองนะครับ ถ้ามันสี่ดาวผมว่าโกง เออใช้คำว่าโกงได้เลยแหละสำหรับ ซี ดี เอ็ม ตัวหนึ่งนะครับผม ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมลืมพูดไปขอวกกลับไปข้อดีนิดนึงนะ ผมว่าราคานะ มันถูกนะครับผม เทียบกับ stat ที่ได้นะ แล้วก็ราคา แล้วยิ่งเป็น Prime icon ด้วย ราคาแค่นี้แม่งโคตรถูกเลยนะครับผม อ่ะ ทั้งหมดก็น่าจะเท่านี้แล้วแหละ ข้อดีข้อเสียนะครับผมก็บอกไปหมดแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ก็เป็น ซี ดี เอ็ม ที่ผมแนะนำนะ อย่างน้อยก็คุ้มราคาแน่นอนนะครับผม ถ้าจะเอามาเน้นเล่นเกมรับเนี่ย ตอบโจทย์แน่นอนอะ เก่งเลยครับผม รวมๆแล้ว ไม่ได้อวยแต่มันคือเรื่องจริงเลยครับ ต้องลองนะครับผม คุ้ม อย่างน้อยก็ราคาเนี่ยแหละแม่งถูกนะครับ ถ้าเอาไปเทียบกับเปอร์ตีอะไรเงี้ยที่ราคามันแพงกว่าเนี่ย ผมว่า ผมรู้สึกว่าเล่นตัวเนี้ย หรือซื้อตัวเนี้ยคุ้มกว่านะ เออเปอร์ตีเนี่ยมันอาจจะเก่งกว่าตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่ชัวร์ แต่เรื่องราคายังไงมันก็คุ้มกว่าอยู่แล้วอะไอตัวเนี้ย เป็น Prime icon ด้วยนะ คิดดูแล้วกัน ราคาแค่นี้เองอะชิวๆนะ ถ้าจะซื้อมาเล่นนะ คือถ้าถามผมอะถ้าผมดูแค่ราคาเลยนะ ยังไงผมก็ซื้อ VIEIRA เว้ย เปอร์ตีแม่งแปดสิบ แปดสิบกว่าล้านถูกไหม ตัวนี้แค่หกสิบ หกสิบต้นๆเองอะ ไอ้เหี้ยแล้วจะซื้อไปทำไมตั้งแปดสิบล้านแพงนะ เอาเงินที่เหลือเนี่ย ไปซื้อตัวอื่นหรือเสริมตำแหน่งอื่นดีกว่านะครับผม คือผมไม่ได้จะบอกนะว่า VIEIRA เนี่ยเก่งกว่าเปอร์ตี ผมไม่รู้นะว่ามันเก่งกว่าหรือเปล่า เออ หรือเก่งกว่าอาจจะเก่งกว่าจริงๆก็ได้ หรืออาจจะอ่อนกว่าหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเปอร์ตีผมยังไม่ได้เล่นนะครับผม แต่คือผมรู้สึกอะว่ามันคุ้มอะไอ้เหี้ยตัวเนี้ย Prime icon นะครับ เออ แล้วอาจจะเอาไปเทียบไอคอนอีเวนต์หรอ ลองนึกเอาเองแล้วกันนะ เออ สุดท้ายก็ลองตัดสินใจกันเอาเองแล้วกัน เออ เรื่องอยากจะเลือกซื้อตัวไหนนะครับ แต่ผมขอย้ำเลยว่าถ้าซื้อ VIEIRA มาเล่น ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ กลางอย่างแน่นนะอ่ะ ผมพูดได้แค่นี้แหละ เออ แค่นี้แล้วกัน แล้วก็สุดท้ายก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมว่าจะซื้อตัวไหนนะครับ มาพูดถึงสไตล์การเล่นหน่อยแล้วกัน เอาจริงๆก็เน้นเกมรับ ถ้าเปิดหม่งเตะมุมเนี้ยก็ขึ้นไปช่วยหม่ง ก็ถ้ามันได้หม่งก็โอเคนะ หรือจะเปิดไปให้มันก็ได้นะตอนหม่งอะไรเงี้ย มันเทคตัวได้ดีนะครับ รูปร่างดีสูงใหญ่มีหม่งส่งพลังด้วย ก็ได้ลุ้นอยู่เหมือนกันในลูกหม่ง จังหวะเกมรับเนี่ย ถ้าตัดบอลได้ก็เงยหน้ามองไปไกลๆก็ได้นะ แล้วก็จ่ายแทงมาให้กองหน้าเลย หรือออกปีกเลยก็ได้ เพราะว่ามันส่งใกล้ส่งไกลดีนะครับผม มันสามารถทำได้เลยนะ เล่นจังหวะสวนกลับได้ดีอยู่เหมือนกัน คล้ายๆกับบล็องอะ ที่ผมแนะนำว่าตัดเกมได้ก็คือมองไปไกลๆ แล้วพยายามส่งมาให้ตัวไกลๆเลยก็ได้นะครับผม โดยการใช้ประโยชน์จากการจ่ายบอลของมันเนี่ยแหละ ในการทำเกมนะครับผม ถ้าจะเอามันไปเน้นทำประตูก็ขอเน้นด้วยลูกโหม่งแล้วกัน ส่วนเรื่องการยิงด้วยเท้าก็ต้องเท้าขวา เออประมาณนั้นเท้าซ้ายก็อย่าไปหวังมากนะครับ มันเท้าซ้ายสามเองนะครับผม คืออย่าไปหวังมันเรื่องการยิงด้วยเท้าเลยว่ะผมว่า เพราะว่าหนึ่งด้วยเลยนะ คือมันสามดาวนะ มันไม่สามารถเล่นท่าบางทีเนี่ยเพื่อที่จะหาจังหวะในการจบด้วยตัวเองได้แบบง่ายๆอ่ะเออเหมือนในตัวสี่ดาวนะเท่าไปเทียบกับตัวสี่ดาวเงี้ย ดังนั้นผมว่าเน้นเล่นมันจ่ายบอลอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่านะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสไม่ต้องเลี้ยงเยอะมีช่องอะไรเงี้ย วิ่งไปตรงๆแล้วใส่ได้เต็มข้อเลยอ่ะก็ได้นะ ถ้าอยากจะลองยิงดูนะครับผม แล้วถ้าถามว่าเหมาะกับใครก็ ผมคิดว่าได้ทุกคนนะ ถ้ามีงบที่จะซื้อนะครับผม ถามว่าแพงไหม ใน โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบ ผมพูดได้เลยว่าไม่แพง เออหกสิบต้นๆเนี่ยไม่แพงครับ เพราะว่าลงต่ำสุด มันก็อีกแค่นิดเดียวอ่ะลงต่ำสุดก็ถ้าเข้าเท่าคันโตน่าก็ห้าสิบเจ็ดนะครับ อีกแค่นิดเดียวเองก็จะต่ำสุดอยู่แล้วอ่ะ จะบอกว่ามันแพงก็คือไม่ใช่อ่ะ ยังไงมันก็ต้องถูกนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ อาจจะเหมาะกับคนที่ว่าผมแนะนำประมาณนี้ดีกว่า คือกองหลังใครสมมตินะ เล่นเฟอร์ดินานด์คู่กวาดิโออยู่เงี้ย แล้ว ซี ดี เอ็ม เล่นอลองโซอยู่ ประมาณเนี้ยผมว่าเปลี่ยนอลองโซเป็น ตัวเนี้ยคุ้ม มันจะช่วยได้ทั้งกลางทั้งหลังเลยนะครับผมเอามาคุมตรงกลางได้ดีเลย แล้วเรายังไม่ต้องรีบเปลี่ยนเฟอร์ดินานด์กับกวาดิโอก็ได้ ก็เล่นไปก่อนก็ได้ คือประมาณว่าใครยังใช้กองหลังเนี่ย ที่ยังไม่ใช่พวกแบบว่าบล็องแคมเบล ฟานได อันติเมตฟานไดทีวายตัวใหม่อะไรเงี้ย ไอตัวร้อยแปดอะไรอย่างงี้นะครับ คือถ้ามองว่ากองหลังเรายังไม่สุดอะยังเป็นพวกเฟอร์ดินานด์กวาดิโอ เทียโกซิวา คูลิบรีร้อยห้าอะไรเงี้ย หรือจะเป็นอะไรวะ ที่ไม่ใช่มิลิเตาร้อยเก้าไม่ใช่ ฟานไดอะไรพวกเนี้ย เออ คือ ถือว่าไม่ใช่ตัว top top นะตอนนี้อะอาจจะเป็นตัว top นะ patch ที่แล้วอะไรเงี้ย แล้ว ซี ดี เอ็ม เราก็ยังไม่ได้สุด ยังเป็นแค่อลองโซอะไรเงี้ย กัตตูโซอะไรเงี้ย ก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เลย แล้วก็ไม่ต้องรีบเปลี่ยนกองหลังก็ได้ครับ เพราะว่ามันคุมได้ทั้งหลังทั้งกลางเลยตัวนี้นะครับผมสำหรับ VIEIRA เนี่ยประมาณนี้แล้วกันให้ผมแนะนำนะ ก็เท่านี้เลยนะครับผมความรู้สึกทั้งหมดที่ผมได้เล่น VIEIRA ไปนะครับ ก็เอามาแชร์เพื่อนๆได้ฟังกันแล้วกัน ก็อยู่ที่ตัดสินใจนะสุดท้ายแล้วนะครับ อยากจะเล่นตัวไหนก็แล้วแต่คนเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับผม ใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการ สมัครสมาชิกนะครับผม สมาชิกก็จะมีกลุ่มไลน์เข้านะ ถ้าผมว่างผมก็จะเข้าไปพูดคุยนะครับผม อีกช่องทางหนึ่งก็เป็นการ โดเนทนะครับผม มีลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็น Super Thanks นะครับ เป็นคำว่าขอบคุณนะครับผม อยู่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ ใกล้ๆปุ่มกดไลค์กดแชร์ของ YouTube เลยนะครับผม หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม การกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ เอาละครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับในคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย